ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวทีทรรศน์ครับ ยุคการบริหารงานของรัฐบาลคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ผู้ป่วยหลายคนตุ้มๆต่อมๆเหมือนกันนะครับกับหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือบัตรทองที่เราเรียกกันตกลงจะเอายังไงตอนนี้ความคืบหน้าไปถึงยังไงแล้ว มีกลุ่มคนรักหลักประกันสุขภาพเราก็ติดตามเรื่องนี้มาตลอดนะครับ วันนี้มาอีกหนึ่งภาคประชาชนนะครับ มาดูว่าผลการติดตามเนี่ยเดินหน้าไปถึงไหนแล้วแล้วก็กฎหมายที่ภาคประชาชนเองร่างขึ้นมาคู่ขนานเนี่ยมีความคืบหน้าไปอย่างไรวันนี้ผมอยู่กับคุณสารี อ๋องสมหวังครับ สวัสดีครับพี่สารี
สวัสดีค่ะ
ความคืบหน้าก่อนของภาครัฐตอนนี้เขาเดินหน้าไปถึงไหนแล้วหลังจากที่เราเองก็ไปอยู่หน้ากระทรวงสาธารณสุขเพื่อสอบถามประเด็นเรื่องของการรวบรวมมติของการแก้ไขตอนนี้ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ต้องบอกว่า ชุดที่ร่างกฎหมายโดยอาจารย์วรากรเนี่ย
ครับ
ทำเสร็จแล้วส่งรัฐมนตรีแล้ว รัฐมนตรีก็พยายามให้ไปคุยกันเพิ่มเติมที่ประชุมระหว่างสองบอร์ดคือบอร์ดเรียกว่ากรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติกับกรรมการควบคุมแต่สามประเด็นนะฮะหนึ่งก็คือเรื่องซื้อยา
ครับ ครับ
สองเรื่อง รวมเงินเดือน
ครับ
สามเนี่ยก็คือเรื่องโครงสร้างกรรมการ
อืม
แต่ก็ยังไม่สามารถเรียกว่ามีมติร่วมกันได้
ครับ
ทั้งสามเรื่องก็เป็นความเห็นของคณะกรรมการที่ส่งมาถึงท่านรัฐมนตรีนะฮะมันก็ยัง
อืม
แบ่งออกเป็นสองทางอย่างเช่น ชัดเจนว่าเรื่องซื้อยาเนี่ย
ครับ
อาจจะมีประเด็นที่เห็นร่วมกันก็คือว่าเราควรจะมีกลไกการจัดซื้อการต่อรองราคายาแบบนี้
ครับ
ระดับประเทศ
อืม
แล้วก็ระดับอื่นๆอีกในหลายระดับนะเพื่อที่จะทำให้
อืม
เราเข้าถึงยาที่มีคุณภาพราคาที่เป็นธรรม
อืม
เนาะแล้วก็
ครับ
ส่วนที่อาจจะเห็นต่างกันก็คือว่าใครจะเป็นคนจัดซื้อซึ่งส่วนหนึ่งก็เสนอว่าถ้าเรายังไม่มี ใครซื้อได้เนี่ยที่ผ่านมาสปสชมันซื้อมาสิบปี
อืม ครับ
แล้วก็รู้ว่ามันประหยัดเงินได้ปีละ ห้าพัน ล้าน
อืม
เพราะฉะนั้นประเทศยังไม่มีกลไกอื่นเลยก็ควรจะให้สปสช
ครับ ทำหน้าที่ต่อไป
ดำเนินการต่อไปแล้วก็อาจจะเขียนไว้ว่าให้มีอำนาจซื้อและเขียนในบทเฉพาะกาลนะฮะว่าคือเรียกว่าอาจจะต้องไปแก้เรื่องอำนาจนิดหนึ่งเพิ่มเติมแล้วก็เขียนในบทเฉพาะกาลว่าจะให้ซื้อจนกว่าเราจะมีกลไกระดับประเทศ
อืม ครับ อืม
นะเพื่อที่จะทำให้คนไข้ไม่มีปัญหาเรื่องการเข้าถึงยาก็ต้องบอกว่าที่เขาซื้อมาสิบปีเนี่ยเขาซื้อยาต้านไวรัส
อืม ครับ
ยาของผู้ติดเชื้อนะฮะผู้ป่วย เอช ไอ วี เอ่อเอ่อเรียกว่าซื้อยาสำหรับคนไข้โรคไต
ครับ
น้ำยาล้างไต
อืม
นะฮะอุปกรณ์ที่มีราคาแพงวัสดุอุปกรณ์ที่มีราคาแพงแล้วก็ยาเขาเรียกว่ายาในบัญชีจสอง
ครับ อืม
นะคะยาในบัญชียาหลักแห่งชาติที่ที่อาจจะมีราคาแพงนะฮะอย่างเช่นยากลุ่มคนไข้มะเร็งนะฮะแล้วก็มีวัคซีนยาต้านพิษ ซึ่งกลุ่มนี้ให้โรงพยาบาลซื้อก็ไม่คุ้ม
ครับ
เพราะว่ามันใช้น้อยแล้วมันไม่ได้ใช้ทุกโรงพยาบาล
อืม
เพราะนั้นมันควรจะมีการกระจายยาแบบพิเศษหรืออยู่ตามหน่วยที่มีความเชี่ยวชาญ
อืมแสดงว่าคือสปสชซื้อมาไว้ที่สปสชแล้วกระจายให้กับโรงพยาบาลต่างจากเมื่อก่อนนี้ที่โรงพยาบาลคนจะซื้อเองแล้วไม่ได้ใช้
เอ่อ คือ ประเด็นนั้นน่ะอาจจะเป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าสปสชเนี่ย
ครับ
เรียกว่ามีคณะกรรมการของตัวเองเพื่อที่จะเลือกว่าถ้าเราจะซื้อยาเนี้ย
อืม ครับ
เราควรจะซื้อจากใครที่ราคาเขาให้ตามที่เราต้องการ
อืมแสดงก็เลือกเลือกซื้อได้
นะฮะ ก็คือเรียกว่ามีกระบวนการคัดเลือก
ครับ
มีกระบวนการจัดหาและมีกระบวนการบริหารยาให้ไปถึงโรงพยาบาลที่จำเป็นตามจำนวนคนไข้
อืม อืม
ซึ่งการบริหารยาการกระจายยาเนี่ยองค์การเภสัชกรรมเนี่ยเข้ามาช่วย
ครับ
ฮะแล้วก็ทำผ่านระบบข้อมูล ระบบฐานข้อมูลค่ะ
อืมปัญหามันไปติดอยู่ตรงไหนพี่สารีตอนนี้ที่มันไม่สามารถเดินหน้าไปได้เรื่องของการซื้อยา
ปัญหา ปัญหาก็ต้องบอกว่าถ้าย้อนไปจริงๆเนี่ยมันก็เกิดจากความขัดแย้งของกระทรวงสาธารณสุขที่อาจจะไม่พอใจสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติว่า
ครับ อืม
อาจจะเรียกว่าดึงอำนาจไปทำให้เขา ไม่มีอำนาจอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นเรื่องในอดีตแล้วก็พอเกิดความขัดแย้งเนี่ยเราก็มีคณะตรวจสอบขึ้นมาคณะตรวจสอบก็ไปบอกว่าไอ้ที่ซื้อยาเนี่ยซื้อไม่ได้ไอ้ที่จ่ายเงินให้หมอเวลา
ครับ
ได้รับอันตรายจากการให้บริการเนี่ยผิด
ครับ อืม
ไอ้ที่ เรียกว่าจะเขาเรียกว่าจ่ายเงินตามมาตราสี่สิบเอ็ดเอาเงินโรงพยาบาลไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟเนี่ยจ่ายไม่ได้
ครับ อืม
จ่ายเงินให้ท้องถิ่นไม่ได้จ่ายเงินให้องค์กรเอกชนไม่ได้
อืม
เสร็จแล้วเนี่ย พอตรวจแบบนี้ปุ๊บมันก็รวนสิเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟไม่ได้เป็นไปได้ยังไง
ครับ เดินหน้าไม่ได้ทีนี้
แล้วหลายเรื่องมันก็ทำ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องออกมาตราสี่สิบสี่ที่เรียกว่ามาตราสี่สิบสี่ที่
ครับ
สามสิบเจ็ดทับสองห้าห้าเก้า มาแก้ว่าไอ้ที่ทำไปแล้วเนี่ย
อืม
ก็ถือว่าคุณทำโดยสุจริตเพราะนั้นก็ให้ยกเว้นแต่ถ้าจะทำไปข้างหน้าเนี่ย
ครับ อืม
ให้ ออกประกาศโดยกระทรวงสาธารณสุขเห็นชอบโดยกระทรวงการคลังเพราะฉะนั้นขณะนี้จริงๆแล้วเนี่ยการทำงานในระบบหลักประกันเนี่ยมันไม่ได้ติดขัดอะไรเพราะว่ามันออกมาตราสี่สิบสี่ไอ้ที่เรียกว่า
ครับ อืม
สามสิบเจ็ดทับสองห้าห้าเก้า เนี่ยมาแก้แล้ว
ครับ
และกระทรวงสาธารณสุขก็ออกประกาศของตัวเองเห็นชอบโดยกระทรวงการคลังเรียบร้อยแล้วเพียงแต่มันไม่ยอมเอาเรื่องยาเข้าไปอยู่ด้วยนะฮะซึ่งซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันก็ทำให้เป็นปัญหาว่ายาที่ซื้อมาเป็นสิบปีเนี่ยประหยัดปีละ
อืม ครับ อืม
ห้าพัน ล้านเนี่ยขณะนี้ถูก โต้แย้งว่าไม่มีอำนาจ
ครับ
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็ดำเนินการโดยมติบอร์ดแล้วก็บอร์ดก็อ้างว่าตัวเองใช้อำนาจตาม
อืม
มาตราสามสิบแปดเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นแบบนี้ขณะนี้เขาก็บอกว่า จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงจริงๆบอร์ดเนี่ยมีมติไปแล้วว่าก็ใช้ เอ่อเรียกว่าให้ครม.เนี่ย
ครับ
เห็นชอบในการซื้อยาแต่ละคราวไปซึ่งขณะนี้ปีหกสิบเนี่ยมันก็ถูกดำเนินการไปแล้ว
ครับ
แล้วก็ปีหกสิบเอ็ดเนี่ยก็ให้มีคณะกรรมการ ร่วมกันระหว่างกระทรวงสาธารณสุขกับสปสช.
อืม
นะคะเราก็เอามาให้บอร์ดเห็นชอบอีกทีหนึ่งแต่ว่าก็ไม่ทราบว่ามันจะเดินหน้าแบบนี้ได้ไหมเพราะว่า ก็ยังไม่รู้แต่ทราบว่า อาจจะไปตามจากคุณวิษณุก็ได้นะฮะเพราะทราบว่าท่านรองนายกเนี่ย
อืม ครับ
ไปปรึกษาเรื่องนี้กับ ให้ท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขรัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ยไปปรึกษากับท่านรองนายกวิษณุเรื่องนี้ว่าจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงค่ะ
รัฐมนตรีครับ อืม ผมถามแยกประเด็นออกมานิดนึงเรื่องประเด็นของการจัดซื้อยาเนี่ย มัน มันมีผลประโยชน์อะไรหรือเปล่า ทำไมถึงกระทรวงสาธารณสุขเองจะต้องการซื้อสปชเอง ถูกถอดออก
อันนี้ก็ควรจะถูกตั้งคำถามนะ
อืม
ว่าทำไมทุกคนดูเหมือนจะอยากจะแย่งซื้อยาจากสปสช.ทั้งๆที่มันมีกลไกที่ดี
อืม
แล้วก็ทำให้คนเข้าถึงยาได้ยาราคาถูกมีการบริหารที่ดี
ครับ อืม
นะฮะเพราะนั้นก็ต้องตั้งคำถามละว่าในเมื่อเรามีกลไกที่ดีอยู่แล้ว แล้วทำไมเรายังไม่มีกลไกใหม่
ครับ
ประเด็นใหญ่ก็คือเรายังไม่มีกลไกใหม่เออถ้าเรามีกลไกระดับประเทศขึ้นมาแล้วเราบอกโอเคกลไกนี้มันซื้อให้บัตรทองอย่างเดียวเพราะนั้นเราควรมีกลไกที่ซื้อให้สามกองทุน
อืม ครับ
คือบัตรทองข้าราชการประกันสังคมอ่าอันนี้ก็ทำไปถูกไหม
อืมครับ
มันน่าจะทำให้ยาเราราคาถูกลงกว่านี้ แต่ขณะนี้เรายังไม่มีกลไกใหม่เลย
อืม
แล้วคุณก็บอกว่าสปสชซื้อไม่ได้เออประเทศมันจะไปยังไงถูกไหมฮะเพราะคนไข้เนี่ยมันต้องใช้ยาโรงพยาบาลก็ต้องใช้ยา
ครับ อืม
ค่ะอันนี้ก็เป็นคำถามต่อรัฐบาลนี้เลยนะว่าตัดสินใจเรื่องนี้ไม่ดีเนี่ย
ข้อหนึ่ง อืม
คุณจะมาบอกว่าคุณไม่ล้มบัตรทองแต่ถ้าคนไข้เข้าไม่ถึงยาเนี่ยมันไม่ต่างกันนะฮะทำให้เขาไม่มีคุณภาพในการเข้าถึงยาเนี่ยมันก็ไม่ต่างจากเรียกว่าคุณทิ้งขว้างบัตรทอง
ครับ ประเด็นหนึ่งที่คนไข้กังวลมากที่สุดคือประเด็นร่วมจ่ายตกลง เขาจะต้องร่วมจ่ายยังไงร่วมจ่ายไม้จ่ายเท่าไหร่อะไรยังไง
ก็ต้องบอกว่าข้ออ้างของรัฐบาลเนี่ย แล้วก็ข้ออ้างของคณะที่แก้กฎหมายเนี่ยก็บอกว่า
ครับ
เขาไม่ได้แก้อะไร ซึ่งก็จริง
ครับ
เพราะว่ามันมีอยู่แล้วในกฎหมาย
อืม
แต่ขณะนี้ทุกคนเห็นร่วมกันว่าเราไม่ควรทำระบบหลักประกันเนี่ยให้ต้องไปจ่ายที่หน้างาน
ครับ
อย่างเช่นเรามีกรณีร้องเรียนเลยนะว่า คุณใช้บัตรทอง
ครับ
ไปผ่าตัดหลัง
อืม
โรงพยาบาลเรียกเก็บส่วนเกิน หมื่นสองพัน บาทแล้วบอกให้คุณกลับไปบ้านก่อนเพราะว่า ตอนนี้ไม่ใช่หมื่นสองเราบอกตัวเลขคุณผิดคุณต้องเอาเงินสามหมื่นห้าเช้านี้คุณคงผ่าไม่ทัน คุณต้องกลับไปบ้านก่อนไปเอาเงินมาแล้วมาผ่า
ครับ
ตอนบ่าย
อืม
ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นนะท่ามกลางที่ทุกคนมีระบบหลักประกันแต่เรื่องนี้คือเรื่องจริงเพราะนั้นเราก็คิดว่าเฮ้ยคุณไม่ควรทำให้เกิดบรรยากาศแบบนี้เพราะนั้นมันไม่ควรมีการเรียกเก็บตังค์ที่หน่วยบริการ
อืม อืม
เราเสนอให้มีระบบที่เรียกว่าเก็บก่อนป่วย
ครับ
คือเก็บทุกคน นะฮะ
คือจ่ายจ่ายผ่านยังไงพี่ถ้าเก็บก่อนป่วยระบบการจ่าย
เอ่อ คือคือต้องบอกว่าขณะนี้จริงๆ เอ่อเราต้องเตรียมระบบแต่ว่าต้องบอกว่าตอนนี้ยังไม่เก็บเลยเนี่ยเงินเนี่ยพอ
ครับ อืม
เพราะเราใช้เงินอยู่ประมาณ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเอ่อเรียกว่ารายได้ประชาชาติ
ครับ
และเราใช้อยู่ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณแผ่นดิน
อืม
ซึ่งตัวเลขเหล่านี้อย่างเช่น จี ดี พี เนี่ยเราสามารถขึ้นไปได้ถึงประมาณห้าหรือรายได้รายได้งบประมาณแผ่นดินเนี่ยจริงๆเราสาธารณสุขเนี่ยควรจะได้สัก
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะนั้นจริงๆเม็ดเงินเนี่ยมันยังพอขยับได้แต่เราก็ต้องเตรียมการเพราะนั้นเก็บก่อนป่วยอย่างเช่นหนึ่งคุณก็ต้องมีภาษี
ครับ ครับ
อ่าคุณจะกล้าเก็บภาษีน้ำตาลไหม
อืม
เพื่อมาทำเรื่องนี้
แต่แต่แต่ถ้าเก็บแบบนี้สมมติถ้าเก็บภาษีน้ำตาลหรือภาษีอะไรต่างๆเนี่ยมันกระทบนายทุนที่ประกอบอุตสาหกรรมไหม
อ่าอันนี้รัฐบาลเลยไม่ค่อยตัดสินใจไงเพราะนั้นแต่ชาวบ้านเนี่ยเห็นด้วยนะ
อืม ครับ
ว่าคุณควรจะเก็บภาษีน้ำตาล
อืม
ข้อเสนอของของเราอันที่สองซึ่งนี้หลายประเทศเขาก็ทำนะแล้วเอาเงินมาทำเรื่องระบบหลักประกันด้วยอย่างเช่นไต้หวัน
ครับ อืม
อ่าอันที่สองเนี่ย เก็บ กำไรจากการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ที่เรียกว่า
อืม
capital gain
ครับ
ก็คือเอ่อถ้าคุณขายแล้วขาดทุนเราไม่เก็บ ก็ถือว่าคุณขาดทุนมานั้นจะไปเก็บภาษีคุณเองก็ดูจะโหดไปแต่ว่า
อืม
ทุกครั้งที่คุณขายและมีกำไรเนี่ยนอกเหนือจากคุณจ่ายค่าเรียกว่าค่าบริการค่า service นิดหน่อย
อืม
แล้วเขาก็มาเอาจ่ายภาษีตรงนั้นให้รัฐบาลนิดหน่อยเนี่ย
ครับ
ก็ถ้าคุณมีกำไรคุณก็จ่ายภาษีไป
อืม
อ่าก็เก็บผ่านระบบภาษีซึ่ง วันหนึ่งแล้วกันนะฮะ เรียกว่าระดับหมื่นล้านถึงห้าหมื่นล้านมากกว่านั้นก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ถามว่าคนที่เล่นหุ้นเนี่ยเป็นคนจนไหม
อืม ไม่ใช่
เออใช่ไหมเพราะนั้นเราควรจะเก็บภาษีผ่านระบบแบบนี้เพื่อทำระบบหลักประกันหรือไม่งั้นท้ายที่สุดแล้วต้องเก็บผ่านระบบภาษีรวมของทุกคน
อืม อืม
ก็ทำภาษีสุขภาพไปเลย
แสดงว่ามีช่องทางนำเงินเข้าระบบสาธารณสุขโดยที่รัฐบาลไม่ต้องอ้างว่ามันเป็นภาระของงบประมาณ
ถูกต้องถูกต้องแล้วถ้าเราใช้งบประมาณไม่ได้ทำเรื่องการศึกษาการสาธารณสุขเนี่ย
อืม อืม
เราจะมีรัฐบาลไปทำอะไร
อืม
ถูกไหมรัฐบาลก็ควรจะมาจัดการเรื่องความสุขความทุกข์ของประชาชนเรื่องการศึกษาการสาธารณสุขถูกไหม
ครับ ครับ
เออเราให้รัฐบาลมาจัด บริการเหล่านี้ไม่ใช่ให้รัฐบาล ซื้อหุ้นอย่างเดียวหรืออะไรเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นเราคิดว่านี่คือสิ่งที่เราต้องต้องเรียกว่า จัดความสำคัญของการใช้งบประมาณแผ่นดินนี่เป็นเรื่องที่ประชาชนประชาชนทุกคนต้องติดตามไม่ใช่
อืม
เราไปเดินไปเราจะเห็นเลยนะถนนเราก็สร้างแล้วก็ขุดสร้างแล้วก็ขุด
ครับ
ขุดสร้างขุดซ่อมขุดอะไรเงี้ย
อืม
นี่ก็คืองบประมาณแผ่นดินเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้การใช้งบประมาณแผ่นดินเนี่ยมันเกิดประสิทธิภาพสูงสุดมันจะได้เอางบประมาณแผ่นดินเนี่ยมาใช้ในกิจการที่เป็นประโยชน์กับประชาชนซึ่งก็คืองานเรื่องการศึกษางานเรื่องสาธารณสุขงานเรื่องการจัดสวัสดิการสังคมและจริงมันควรเป็นของทุกคนถูกไหมหรืออย่างเช่นขณะนี้พวกเราเนี่ย
ครับ อืม
ก็เสนอว่ากฎหมายของภาคประชาชนเนี่ยเราอยากเห็นรัฐบาลอย่าพูดแต่ปากว่าจะลดความเหลื่อมล้ำ
ครับ อืม
ขอให้ทำด้วยอย่างเช่นขณะนี้ต้องบอกว่าคนที่เสีย ต้องบอกว่าสองต่อ
อืม
สองเด้งเนี่ย
ครับ
คือผู้ประกันตน อย่างพวกพี่เนี่ยหนึ่งพี่ต้องเสียสมทบส่วนที่ทำเรื่องสุขภาพ
ครับ
สองพี่ต้องจ่ายภาษี เพื่อทำระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือจ่ายให้กับ
อืม
ระบบสุขภาพทั้งหลายเนี่ยเพราะฉะนั้น รัฐบาลถ้าอยากจะลดความเหลื่อมล้ำอย่างเช่นก็ควรจะให้ผู้ประกันตนไม่ควรต้องจ่าย
อืม
เนาะแล้วก็ทำให้ ลด ค่าใช้จ่ายในส่วนของบริการคือคืออาจจะบอกว่า ทำให้บริการทั้งสามระบบเนี่ยมีสิทธิประโยชน์เหมือนกันแล้วเราจะประหยัดเงินไปได้อีกมากเลย
ครับ อืม
อืม
พูดมาถึงจุดนี้ข้อเสนอของภาคประชาชนที่เราเคยพูดกันตามเวทีต่างๆว่าเราจะมีกฎหมายของภาคประชาชนที่เป็นคู่ขนานออกมาซึ่งอาจจะใหญ่กว่านี้ด้วยซ้ำไป
จริงๆเราเราทำแล้ว เราทำแล้ว
อืม
นะ อันหนึ่งที่สำคัญเลยก็คืออันนี้แหละว่า
ครับ
อย่างเช่นเราต้องทำให้ผู้ประกันตนได้รับความเป็นธรรม
อืม
ลดความเหลื่อมล้ำของสามกองทุน
ครับ
นะซึ่งจริงๆมันก็เป็นทิศทางของกระทรวงสาธารณสุขด้วยเป็นนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขด้วยยุทธศาสตร์ของกระทรวงสาธารณสุขเลย
อืม ครับ
อันที่สองเนี่ยก็คือทำให้ เรียกว่าเป็นคนไทยที่อาจจะรอพิสูจน์สถานะ
อืม
คนไทยพลัดถิ่น
ครับ
คนไทยที่อาจจะเรียกว่าไร้สัญชาติอะไรเงี้ยนะแต่ว่าเป็นคนไทยนะ
ครับ
ควรจะถูกคุ้มครอง
อืม
แล้วก็ไม่เก็บเงินที่หน่วยบริการอย่างที่ยกตัวอย่างไป
ครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือการมีส่วนร่วมของทุกทุกคนทุกฝ่ายในการทำเรื่องระบบหลักประกันอย่างเช่นขณะนี้กฎหมายฉบับนี้ก็ออกแบบไว้ด้วยว่า ให้ท้องถิ่นเนี่ย ร่วมทำงานเรื่องส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรค
ครับ
สามารถจัดบริการเรื่องส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคได้
อืม
เราสังคมผู้สูงอายุ หรือการเข้าถึงบริการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคยกตัวอย่างผู้หญิงที่อายุสามสิบห้าขึ้นไปก็ได้นะฮะว่าเขาควรจะอย่างเช่นได้ตรวจมะเร็งปากมดลูก
ครับ
อะไรเหล่านี้เพราะนั้นจะมันจะมีบริการเหล่านี้ที่ทำให้เข้าถึง
อืม
กับกลุ่มเฉพาะที่จะต้องส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคเขายังไงอะไรเงี้ยฮะซึ่ง
อืม
ท้องถิ่นเนี่ยสามารถทำได้หรืออย่างเช่นขณะนี้เรามีรูปแบบของ องค์กรที่ทำงานในชุมชนนะฮะที่
ครับ
จัดบริการเพื่อให้ อย่างเช่นผู้ อาจจะเรียกว่า ผู้ให้บริการทางเพศก็ได้นะฮะ
อืม ครับ
sex worker ทั้งหลายเนี่ยที่เขาตรวจเลือดกันเองเขาก็จะรู้ว่าใครติดเชื้อไม่ติดเชื้อเขาจะได้รับการรักษาเร็วอะไรเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นการทำบริการในชุมชนของเขาเองซึ่งเราควรจะสนับสนุนเพราะจริงๆมันก็ยากที่โรงพยาบาลจะไปเข้าถึงกลุ่มที่ทำงานกลางคืนพนักงานกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นกลุ่มของเขาก็ควรที่จะช่วยสนับสนุนกันนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราคิดว่ามันควรจะต้องทำให้มากขึ้นเข้มแข็งขึ้น
อืม อืม
แล้วก็ทำยังไงที่ทำให้คนไปโรงพยาบาลน้อยลง
อืม
ถูกไหมฮะแล้วก็เราก็รู้ว่าโรงพยาบาลเนี่ยไม่งั้น มันไม่มีใครไปโรงพยาบาลเพราะว่าอยากไปนอนฟรีกินข้าวฟรีหรอกถูกไหมมันไปมันไปยากแล้วก็แล้วก็แต่ละครั้งที่ไปก็คิดแล้วคิดอีกถูกไหม
อืม
ไปเมื่อจำเป็นจริงๆเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้คนไปโรงพยาบาลน้อยลงก็ส่งเสริมสุขภาพกันมากขึ้นผู้สูงอายุเราจะทำยังไงงานเด็กเราจะทำยังไงงานเอ่อเรียกว่าเอ่อท้องในวัยรุ่นเราจะทำยังไงอะไรต่ออะไรเนี้ยซึ่งมันมีงานในส่วนส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคเหล่านี้ไม่น้อยนะคะ
อืม
แล้วอย่างเช่นเราก็ จริงๆเรา มองไปไกลมากว่า กฎหมายฉบับนี้มีระบบในการที่เรียกว่าช่วยเหลือเบื้องต้น เพราะฉะนั้นเราก็บอกว่าเฮ้ย พอแก้กฎหมายเนี่ย มันควรจะขยายไปถึงเรียกว่าการเยียวยาเลยเพื่อลดการฟ้องอย่างกรณีที่เกิดขึ้นที่เพชรบุรีกรณีเกิดขึ้นของบางนาอะไรต่ออะไรเนี่ยในกรุงเทพเนี่ย มันไม่ควรจะมาโทษกันอย่างเดียวแต่ว่า คนไข้ควรได้รับการดูแลยังไงถูกไหมฮะ
อืมครับ
เมื่อมีความเสียหายเกิดขึ้นแบบนี้ จาก ไม่ทราบสาเหตุหรือ เอ่อ เอ่อ เรียกว่าเหตุสุดวิสัยก็ได้เนี่ยอย่างเงี้ยมันแต่ว่ามันมีความเสียหายเกิดขึ้นคือมีการตายถูกไหมฮะมันก็แล้วบางทีมันก็ไม่ใช่ความผิดของโรงพยาบาลไม่ใช่ความผิดของแพทย์
อืม
มันเป็นปัญหาของระบบบริการเป็นเครื่องไม้เครื่องมือความไม่เชี่ยวชาญอะไรต่ออะไรอีกเยอะเลยเพราะฉะนั้นเราก็เข้าไปเยียวยา
อืม
ให้มากกว่าการช่วยเหลือเบื้องต้น
ครับ
เพื่อที่จะลดการฟ้องเพราะฉะนั้นหัวใจเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นอีกเรื่องนึงที่เราอยากพูดถึงเนี่ยก็คือเรื่องโครงสร้างกรรมการ
ครับ
เพราะว่า เรากังวลเรื่องการร่วมจ่าย
อืม
แล้วจริงๆก็ต้องบอกว่าเรามีโอกาส ถูกร่วมจ่ายเพราะคนส่วนใหญ่จะรู้สึกว่าเอ้ยเขาช่วยเฉพาะคนจนก็จริงก็ดีแล้วนี่ถูกไหมเพราะคนจนคือกลุ่มคนที่ควรจะช่วยแต่จริงๆเรื่องบริการสุขภาพเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะคนจนมันเกิดขึ้นกับทุกคน
ครับ
และทุกคนถ้า ป่วยเป็นโรคที่มีค่าใช้จ่ายสูงนะอ่ะอย่างเช่นสมมติว่าคุณเป็นโรคหัวใจ
ครับ
แล้วคุณต้องถูกร่วมจ่ายเนี่ย
อืม
คุณอาจจะจนไปเลยหรือคุณเกิดเป็นมะเร็ง หนึ่งแสนที่บอกว่าเป็นเพดานขั้นต่ำของคนที่ไม่จนเนี่ยคุณจนแน่นอนเพราะฉะนั้นเราอยากเห็นระบบหลักประกันสุขภาพเนี่ยคุ้มครองโรคที่มีค่าใช้จ่ายสูงแบบนี้ให้กับทุกคนไม่ใช่เฉพาะคนจน
อืม
คือคือเรียกว่าทุกคนมีโอกาสจนถ้าต้องจ่ายสตังค์เองค่ารักษาพยาบาลเพราะฉะนั้น ระบบเนี่ยมันควรออกแบบมาให้ทุกคนเข้าถึงระบบบริการแล้วก็ เราก็กังวลว่าถ้าคุณช่วยเฉพาะสิบสี่ล้านเนี่ย
ครับ
คนที่มีมีตังเกินหนึ่งแสนเนี่ยจะถูกร่วมจ่ายพอร่วมจ่ายปุ๊บ คุณอาจจะพอคุณเป็นคนจนคุณจะได้อัตโนมัติมาฟรีไหมมันก็ไม่ใช่ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
โครงสร้างกรรมการเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจเรื่องพวกนี้
อืม
และขณะนี้ต้องบอกว่า ถ้าโหวตเนี่ยพวกเราห้าคนในบอร์ดเนี่ยแพ้ทุกครั้งแหละ
คือถ้าโหวตเป็นมติที่ยกมือกันนี่แพ้แน่นอน
ถูกต้องเพราะว่าเราเสียงข้างน้อย
อืม
นะฮะแต่บางทีก็มีนักวิชาการเห็นด้วยบ้างมีท้องถิ่นเห็นด้วยบ้างอะไรเงี้ยนะฮะที่เราหรือบางทีมันก็ไม่ได้ใช้การโหวต นะคะใช้ความเห็นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราคิดว่าถ้าทิศทางมันไปเรื่องอยากจะเก็บเงินร่วมจ่ายเนี่ย มันจะเอาไม่อยู่เพราะฉะนั้นถ้าแก้เรื่องโครงสร้างเพิ่มหน่วยบริการก็ต้องเพิ่มคนฝั่งประชาชนซึ่งเราเชื่อว่าประชาชนเนี่ยจะไม่ยินยอมให้เก็บสตังค์แน่นอน
อืม ครับ อืมผมพูดถึงรายละเอียดยิบย่อยนิดหนึ่งประเด็นที่เราเสนอมาคือเรื่องของการคนไทยที่อาจจะไม่มีสัญชาติเรื่องของท้องถิ่นที่จะต้องไปจัดบริการสาธารณสุขเองเนี่ยมันจะเป็นไปได้มากน้อยเพียงใดเพราะเหมือนสามท้องถิ่นเองก็มีปัญหากับสตงเรื่องของการใช้จ่ายเงินงบประมาณอะไรพวกนี้แล้วก็คนพิสูจน์สัญชาติเองแม้แต่เราพิสูจน์สัญชาติก็ยังยุ่งยากอยู่เลยถ้าจะเอาบริการสาธารณสุขให้เขาจะต้องยังไง
อืม อืม คือ คือ คือต้องบอกว่าขณะนี้พี่ที่เขาทำงานเรื่องคนไร้สัญชาติเขาบอกว่าเขาก็ผิดหวังมากนะ
ครับ
ทำกฎหมายออกมาเรามีพรบคนไร้สัญชาติ
อืม
แต่เวลาพิสูจน์สัญชาติเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยเราทำได้ร้อยคน
ปีหนึ่งร้อยคน
อ่าเพราะฉะนั้นขณะนี้เรามีอยู่หมื่นแปดพันคน
ครับ
เราต้องใช้เวลาสิบ สิบแปดปีอะ
อืม
ซึ่งมัน มันไม่ไหวนะถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าคนเหล่านี้ก็คือคนไทยเพราะนั้นมันควรจะถูกรวมเพราะเรามีตัวเลขที่ชัดเจนอย่างเช่นคนคนไทยพลัดถิ่นเนี่ยหมื่นแปดพันคนอย่างเงี้ยตัวเลขชัดเจน
ครับ อืม ครับ
ถูกไหมฮะเราก็ควรจะถูกรวมอยู่ในเขาก็ควรจะถูกรวมอยู่ในระบบหลักประกัน
อืม
แต่ขณะนี้บางส่วนเนี่ยอาจจะมีกองทุนที่อยู่ที่กระทรวงสาธารณสุขดูแล
ครับ
นะคะซึ่งเรา เราคิดว่าประเด็นแรกเลยก็คือมันตรวจสอบไม่ได้เลยและคนกลุ่มนี้เข้าถึงบริการมากน้อยแค่ไหนไม่รู้เป็นยังไง
อืม
แล้วถ้ามันสามารถเอามารวมกันเนี่ยประสิทธิภาพในการบริหารจัดการมันก็น่าจะดีขึ้นอย่างน้อยเขาก็สามารถเข้าถึงการรักษาเหมือนกับคนอื่นๆค่ะ
ครับ ในประเด็นเรื่องของท้องถิ่นนะครับท้องถิ่นเองมีเหมือนมีปัญหากับสตงตลอดเวลาเรื่องของการใช้จ่ายเงิน
ท้อง คือล่าสุดเมื่อวานนี้เองนะฮะพี่ก็เพิ่งเถียงไปที่สตงเขาอ้างว่าสปสชเขตเนี่ยไปสนับสนุน ให้เกิดการ ทำให้โรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาล เขาเรียกว่ารับรองคุณภาพเขาบอกว่าเนี่ยไม่ใช่หน้าที่ของสปสช
อืม ครับ
หรือการที่สนับสนุนให้เครือข่ายผู้ติดเชื้อ ศูนย์รวมของเครือข่ายผู้ติดเชื้อเนี่ยไม่ใช่หน้าที่ของสปสชเราบอกเอ้ย ถ้าดูมาตรา ยี่สิบหก เนี่ยก็จะเห็นว่าหน้าที่ของสปสชเนี่ยก็คือการทำภารกิจที่จะไปสนับสนุนคนอื่นให้สามารถช่วยสนับสนุนภารกิจของตัวเองได้
อืม
แต่เขาก็บอกว่าซึ่งก็เนี้ยเขาเหมือนกันซึ่งเราคิดว่า เอ่อมันสตงเนี่ยควรจะไปตรวจสอบว่าไอ้ที่เขาใช้เงินเนี่ยมัน เรียกว่าอ่าแน่นอนว่าเขาต้องไปดูว่าตรงตามวัตถุประสงค์ไหมแต่เราเชื่อว่าการทำให้หน่วยบริการมีคุณภาพเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของงานบริการ
ครับ อืม
เนาะหรือทำให้ผู้ติดเชื้อสามารถช่วยสนับสนุนให้ผู้ติดเชื้อกินยาตรงเวลานะ
ครับ
เพราะถ้าคุณกินยาไม่ตรงเวลายาต้านไวรัสเนี่ยคุณมีโอกาสดื้อยาพอดื้อยาปุ๊บคุณต้องใช้ยาที่มันแพงขึ้น
อืม อืม
แพงขึ้นปุ๊บมันเป็นปัญหางบประมาณแผ่นดินทันทีเพราะคุณจะเปลี่ยนสูตรจากยาที่ราคาถูกเป็นยาที่ราคาแพงเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
การที่เรามีเครือข่ายผู้ติดเชื้อไปช่วยให้เพื่อนผู้ติดเชื้อกินยาให้ตรงเวลาเนี่ยมันช่วยประหยัดงบประมาณแผ่นดิน
อืม
แล้วก็อันนี้ก็ต้องถือว่าแล้วนอกเหนือจากประหยัดงบประมาณแผ่นดินเขายังทำให้ผู้ติดเชื้อที่ตั้งครรภ์มีอัตราเป็นศูนย์คือเรียกว่าติดเชื้อเป็นศูนย์นะเพราะฉะนั้นนี่เราได้รางวัลระดับโลกเลยนะแต่ว่าโดยการทำงานได้เล็กๆแบบนี้
ครับ
ปีหนึ่งเขาได้สองสามหมื่นเพื่อไปช่วยสนับสนุนการทำงานแบบนี้เขาไม่ได้มีเงินเดือนประจำเพราะฉะนั้นอันนี้มันคือการทำให้ภาระที่มีต่อระบบหลักประกันเนี่ยมันลดลงเพราะฉะนั้นสตงไม่ควรจะตีความว่าอ้าวอันนี้ไม่ใช่เอ่อเรียกว่าไม่ใช่การขึ้นทะเบียน
อืม ครับ
ของหน่วยบริการคือคือสปสชมีหน้าที่ขึ้นทะเบียนให้กับประชาชนต่อหน่วยบริการ
อืม
ก็เราทำมาสิบห้าปีเราขึ้นทะเบียนหมดแล้ว
อืม
ถูกไหมคุณจะขึ้นทะเบียนอะไรกันทุกปีถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นเรื่องของคุณภาพที่เขาควรจะทำได้และทำให้เราประหยัดงบประมาณในท้ายที่สุดเพราะฉะนั้นมันไม่ควรตีความตามตัวอักษรแล้วก็ถ้าเราดูมาตรา
ครับ อืม
ยี่สิบหก เนี่ยนะ
ครับ
ทำได้เลยนะเดี๋ยวพี่จะอ่านให้ฟังว่า
อืม
มาตรา ยี่สิบหก เนี่ยกำกับดูแลหน่วยบริการและเหนือเครือข่ายหน่วยบริการในการให้บริการสาธารณสุขให้เป็นไปตามมาตรฐานที่คณะกรรมการกำหนด
อืม
เออการทำให้หน่วยบริการนั้นรับรองคุณภาพมันไม่ได้ทำเรื่องมาตรฐานยังไงถูกไหมมันเป็นเรื่องเดียวกันเลยเพราะฉะนั้นเราคิดว่าคือมันไม่ควรกลับไปสู่ยุคที่สปสชหรือตีความตามตัวอักษรเหมือนกับคุณมาทำหน้าที่แทนคตรซึ่งคตรขณะนี้ถูกยุบไปแล้ว
ครับ ครับ
<laughs> นะแล้วก็บอกว่าไอ้ที่ทำไปเนี่ยตอนนี้ยังทำได้ให้ออกระเบียบเพราะนั้นจริงๆท้องถิ่นก็ดีองค์กรเอกชนก็ดีหรือการมีส่วนร่วมที่จะทำให้ประชาชนมีสุขภาพดีเนี่ยเราคิดว่ายังไงก็ควรจะต้องทำได้แล้วก็ชัดเจนว่าเขาก็ออกประกาศแล้วเพราะฉะนั้นสตงเนี่ยควรจะดูประกาศฉบับนี้
ครับ อืม ครับ
นะว่าขณะนี้เขายอมให้ทำได้แต่เขาก็อ้างอีกว่าอ้าวทำได้แต่คุณต้องใช้เงินกองทุน
อืม
นี่เป็นเงินของบริหารคุณใช้ไม่ได้ ก็ประเทศนี้ถ้าเราคิดกันแค่นี้เนี่ยมันก็ไม่ต้องไปไหนนะเพราะนั้นเราอยากเห็นสตงเนี่ย
ครับ
ตรวจสอบแล้วก็ดูในเชิงของการทุจริตคอร์รัปชันที่จริงจัง
อืม
แต่ว่าอย่าทำให้คนซึ่งพยายามทำให้ระบบบริการดีขึ้นเนี่ย ไม่กล้าที่จะทำอะไร
ครับพี่สารีสุดท้ายครับขอสั้นๆประเทศไทยเราเองกำลังก้าวสู่สังคมผู้สูงวัยคืออาจจะมีคนแก่มากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับถ้าระบบหลักประกันสุขภาพไม่ดีมันจะส่งผลต่อการพัฒนาประเทศยังไงบ้าง
อืม อ๋อแน่นอนเลยถ้าเราไม่ให้ท้องถิ่นก็มามีส่วนร่วมถ้าเราไม่ให้กลุ่มคนผู้สูงอายุมามีส่วนร่วมเนี่ยมันไม่มีทางที่จะดูแลคนแก่ได้ทั้งหมดหรอก
ครับ
เพราะว่าคนแก่เขาไม่จำเป็นต้องมานอนโรงพยาบาล
อืม
แต่เราควรจะมีระบบที่ไปดูแลเขาในชุมชนใน คนที่ต้องการพึ่งพิงอะไรเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องบอกว่าขณะนี้เท่าที่เราเห็นภาพเนี่ย
ครับ
ท้องถิ่นเนี่ยทำเรื่องพวกนี้ได้ดีพอสมควรแล้วก็มันก็ลดเงินที่จะให้ผู้ป่วยมานอนโรงพยาบาลด้วยเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราควรจะต้องทำกันนะฮะก็คือการดูแลผู้สูงอายุการคิดเรื่องระบบหลักประกันที่ให้ความสำคัญกับกลุ่มเป้าหมายในอนาคตต่างๆเนี่ยเราคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากทีเดียวเพราะฉะนั้นมันต้องทำให้กองทุนสุขภาพท้องถิ่นของ
อืม ครับ อืม
ไม่ว่าจะอบตเทศบาลอบจต่างๆเนี่ยมันเข้มแข็งมากขึ้นหรือคุณจะเปลี่ยนรูปแบบท้องถิ่น คนเหล่านี้ก็ยังต้องทำเรื่องพวกนี้นะ
อืมครับ
มันมันไม่ใช่ถอยกลับมาว่าทุกอย่างคือโรงพยาบาลมันเราก็จะกลับไปสู่ระบบที่ว่าโรงพยาบาลสุดท้ายโรงพยาบาลก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีก็ต้องให้คนอื่นมาช่วยทำอยู่ดีค่ะ
อืม ครับขอบคุณมากครับ ก็เป็นการพูดคุยสะท้อนสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็จับประเด็นได้หลักๆก็คือเรื่องของการกระจายการมีส่วนร่วมนะครับจะผลักดันไปข้างหน้าภาคประชาชนเองต่างๆก็ต้องเข้ามามีส่วนร่วมนะครับแล้วก็ต้องติดตามดูว่ากฎหมายหลักประกันของเราจะไปในทิศทางใดนะครับซึ่งมีข้อกังวลอยู่มากมายพอสมควรครับวันนี้เวทีทรรศน์หมดเวลาลงแล้วครับพี่สารี อ๋องสมหวังผมทวีศักดิ์เห็นครบพร้อมทีมงานเวทีทรรศน์ขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ